ซิงค์หรือว่าแร่ธาตุสังกะสีนะคะ เป็นแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายที่ร่างกายไม่สามารถสร้างหรือว่าสังเคราะห์ขึ้นมาได้เองค่ะ ต้องรับผ่านทางการรับประทานเข้าไปเท่านั้นนะคะ ถามว่าจำเป็นยังไงจำเป็นทุกส่วนของร่างกายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบผมเล็บผิวเนื้อเยื่อเกี่ยวพันทางร่างกายนะคะ ระบบการอักเสบทั่วร่างกาย ระบบสืบพันธุ์หรือว่าระบบภูมิคุ้มกันค่ะ ซึ่งสารอาหารที่มีซิงค์สูงนะคะ ก็จะเป็นพวกอาหารทะเลค่ะ โดยเฉพาะหอยนางรมนะคะ แล้วก็พืชก็จะเป็นพวกข้าวโอ๊ตค่ะ หรือว่าถ้าไม่อยากกินในปริมาณเยอะๆ ก็ทางลัดไปที่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารได้เลยค่ะ